คลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยนะคะ ก็มีด้านหน้านะคะ หันมาทางทิศตะวันออกที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะ มีความกว้างด้านหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง เมตรนะคะ และมีความลึกความยาวที่อยู่ฝั่งทางด้าน ทางทิศใต้นะคะ ก็จะมีความยาวความลึกที่ติดกับถนนสาธารณะทางใต้อยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรนะคะ ก็มีรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนยะคา หมู่ที่เจ็ดตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมานะคะ พื้นที่ของเราก็จะเป็นพื้นที่เป็นที่ไร่นะคะ เป็นที่ไร่ที่มีดินดีมากๆเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะของดินเป็นดินร่วนสีดำๆนะคะ เป็นดินที่สามารถมาปลูกพืชผักผลไม้อะไรก็งามนะคะ ก็เป็นดินที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็มี ส่วนที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านนะคะและอยู่ใกล้ๆกับถนนคอนกรีตภายในหมู่บ้านมาก็ประมาณสามสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็มีโครงการจะทำเป็นถนนคอนกรีตด้วยนะคะก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะไม่แออัดค่ะก็มีเพื่อนบ้านนะคะอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราและบรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศโล่งๆนะคะก็มีฝั่งด้านตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นที่นานะคะแต่ของเราก็จะเป็นที่ไร่ที่สวนนะคะไฟฟ้าประปานะคะพร้อมเลยนะคะอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะก็มีไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะอยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักนะคะทางหลวงชนบทเส้นสองหนึ่งห้าศูนย์นะคะก็อยู่ห่างแปลงที่ดินของเราไปเพียงแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะวัดนะคะวัดและโรงเรียนก็อยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินนะคะวัดก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะคะก็จะเป็นวัด โนนยะคานะคะแล้วก็จะมีโรงเรียนนะคะโรงเรียนก็จะอยู่ห่างแปลงของเราไปก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะก็เป็นโรงเรียนบ้านโนนยะคาโนนแจงนะคะก็อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราไปเจ็ดร้อยเมตรค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอขามสะแกแสงมาเพียงแค่ สี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะจะไปโรงพยาบาลตลาดสดห้างสรรพสินค้าหรือจะไปติดต่อสถานที่ราชการของประจำอำเภอเนี่ยก็ห่าง เดินทางไป ก็ สี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะก็เป็นที่ดินแปลงสวยแปลงหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะใครที่กำลังมองหาที่ดินที่จะมาสร้างบ้านสวนนะคะจะมาสร้างที่อยู่อาศัยหรือจะมาซื้อเก็บเอาไว้เป็นทรัพย์สมบัตินะคะแปลงนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งไร่นะคะเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะราคานี้เราก็รวมค่าโอนให้ด้วยนะคะ สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมด้วยนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรค่ะและอยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณสี่สิบหกกิโลเมตรนะคะส่วนกรุงเทพมหานครก็จะอยู่ห่างจากแปลงของเราไปประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะคะ ค่ะก็เป็นที่ดินที่ น่าสนใจนะคะเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับหมู่บ้านนะคะมีเพื่อนบ้านพร้อมและวิวดีนะคะก็จะเป็นวิวทุ่งนาโล่งๆเลยนะคะมีลมพัดเย็นๆนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดมาได้นะคะไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะหรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ